สบายดีทุกคนสำหรับมือนี้แมนเราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Messenger ในคอมพิวเตอร์เพราะว่าส่วนร้ายเวลาเขาจะนำใส่ Messenger หรือว่าเขาจะแชทอีกสร่งต่างๆนาะเวลาอยู่ในคอมเนาะเขาจะคลิกเข้าอยู่ในเฟซบุ o กเนาะเขาจะงสามารถเขาไปแชทอีกสังต่างๆเลยเนาะแต่ว่าสําหรับมือนี้แมนเขาจะเอาไอคอน m e s s ซนเจอเนาะมาไว้อยู่หนเดสก์ท็อปดูอยู่ในหนา้าจอคอมขานี้เนาะเขาจะเอาไว้นี่ ซึ่งมันจะสะดวกสบายไม่ได้เขาจะนใสายนอเพียงแต่ว่าเขาคลิกเข่าไม่เฉิเจอเขาก็สรมารถเซตโทษอีสังต่างๆได้ตามที่เขาต้องการได้เนาะอาถาาผู้ใดสนใจที่ว่าจะดาวดูดหรือที่ต่างเอปนังการเนาะคาเเจ้าจะป้าดยิ่งดาวหลดไปใต้คลิบเนาะสามารถดกดดาวหลดแลวก็ติดต่างได้ตามความต้องการของแต่ละคนเลยเนาะแล้วเขามาติตตามมือกันได้เนาะว่าเช่ดแบบใด ก็ดือน,นอกะ้องก็ตตรงเขาไป g ูเกิลคอมเดี๋ยวบัญชีกูเกิลของเขานะให้ก o เกิลคอมทำมาเดี๋ยวบัญชีกูเกิล เดี๋ยวให้ห้องมาพิมพ์ใส่คำว่า,า messenger พอ pc เนาะพอ pc เนาะ messenger พอ pc เดี๋ยวก็ห้าก็ mm hmm. กด enter เ,เข้าไปได้โอเคเนาะ เดี๋ยวก็จะโซมาหนาตางนี่เนาะในห้ามากดเดือกอยู่เห็นบ่อยู่ตัวที่สองเนาะเทคนี่เนาะเห็นว่าไม่ g e r นเจอเนาะกเขาวเมื่อขามาหนาตางนี่เดี๋ยวนะส่วนหนาตางนี่เนะาะถามว่าผูรดทีวากวดเขา ตามยิ่งแต่คลิปเนาะก็จะซัวมาหนาต่างนี้เลยเนาะแล้เขามากดเขาด่าดาวโหลดสำหรับบินโด้หน่อยเนาะกดเขาเด่าเขียนมาเนาะดาวดูดเดี่ยว,ลวเลยเช่นวันเนาะข้าวเดียวนะดาวโหลดสมเด็ดเจอันเนาะวันนี้เขาคลิกใส่อยู่บอลูกซ้อนสี่ขืนนี้เนาะคลิกใส่แบบนี้เดี่ยวก็ให้เขากดโอเพนเนาะ ເມື່ອເຮົາກົດ open nl ເນາະກໍຈະໂຊໜ້າຕາແບບນີ້ຂຶ້ນມາໃຫ້ເຮົາກົດໃສ່ຢູ່ບ່ອນຄຳວ່າ run ເນາະ run ເນາະ run ກົດເຂົ້າດາວຕິດຕັນ install โอเคเนาะติดต่างสำเร็จแล้วเนาะเฮ้ากดออกไปเนาะเห็นบ่เขาจะสังเกตเห็นไม่สินเจอเห็นบ่จะมาสู่อย like. okay no, mm yeah, ู่ไหนเห็นบ่โอเคนอะเมื่อเฮ้าติดต่างสำเร็จแล้วเนาะฮาจอจะเห็นโอ้โหพพิษเนาะเฮ้าก็จะเห็นไอคอนของไม่สินเจอเห็นบ่มาสู่อยู่นี่เนาะเห็นบ่เนาะนเฮ้ากดเข่าสองบาทเนาะ เมือ่อเขากดเข่าซองบ้านนอกก็จะโซ้หน้าตานี้ขึ้นมานอกให้เขาปอนอีเมลเนาะหรือบาเบอร์ทูทางเบลเซียงเนาะทีบาร์เขาสมาัครสำหรับเฟซบุ๊กเนาะแต่กระดาษฟันกระดาษพานเนาะทีบาร์เขานําใส่เข่าอยู่ในเฟซบุ๊กเขาน่ะเนาะเอามากดเข่าเมื่อเขากดแเดวเบอร์แเดวแล้วเนาะให้เขากดดุกอิงเนาะอยู่เบื้องดมเห็นบ่ <c oughs> เมื่อเขาปอนดดาเบิดน้อยเขากดอยู่เบื้องดุมเนาะที่เขาเขียนเสี่าดุกอิ่งเนาะดุกอินเนาะเมื่อเขากดเขาเดวให้เขาไปกวดเบิ่งในทางโทรศัพท์มือถือของเฮเนาะเขาจะแจ้งเขาไปยังโทรศัพท์ของเฮาว่าเขาจะอนุญาตอยู่ในโทรศัพท์มือถือเฮเนาะกดจะสามารถออกมาหนาตางหนี่เนาะ ถ้านาอนุญาตเดี๋าน้องแมนจะสูเข้ามาหน้าต่างนี้เลยเนาะเห็นไ่มเนาะถ้านะา,าอนุญาตมันจะสูเข้ามาหน้าต่างที่ว่าเฮาอะไรเสร็จเนาะจะมาสู้อยู่นี่ลักษณะการเอาไอคอนของเมเซนเจอร์มาไว้อยู่หนา้าเดสก์ท็อปน้องก,กับแมน จะสามความสะดวกสบายเนาให้ในการนำใส่ขเขาเนาะเขาจะบริษัวิดาไปเขาใน f a c e b o o k แล้วก็เขาไปสอกหรือว่าไปกดมันจะร้ายขันตอนนาแต่ว่าเขาเออกมาโซว์อยู่นาะได้ตอบว่าไม่เพียงแต่ว่าเขากดเขาแบบนี้เนาะเขาจะสาม,มารถนำใส่ไม่ซึนเจออะไรแบบสะดวกสบายเนะาสะสำหรับการติดตั้ง ไม่สินเจรอเนาะในคอมพิวเตอร์เนาะกระแมนเบิดเพียงสนิทเขาขอบใจ